ตัวอย่างการปริ้นจ่าหน้ากล่องพัสดุนะครับ เราจะปริ้นแผ่นใหญ่นะครับ เอาไว้ปิดแปะกล่องใหญ่ๆกดตรง พิมพ์ใบจ่าหน้ากล่องนะครับ เข้ามาตรงที่ออเดอร์เรานะครับ กดพิมพ์จ่าหน้ากล่องแผ่นใหญ่3ส่วนนะครับ กดที่รูปปริ้นนะครับ กดไอตัวกระดาษ2-3แผ่นนี้นะครับ มันจะปริ้นหลายหน้าครับ แล้วก็รอนะครับ แล้วกดพิมพ์ทันทีนะครับ เชื่อมต่อเครื่องปริ้นก่อนครับ กดพิมพ์ทันที มันก็จะปริ้นออกมา3แผ่นให้เรานะครับ ประมาณ3แผ่น ครับตรงนี้ก็คือรอยที่เราต้องตัดนะครับ ตัดแล้วก็เรียงลำดับครับแผ่น1แผ่น2แผ่น3ครับ ตรงนี้เป็น ชื่อที่อยู่ตัวอย่างนะครับ ปริ้นตัวอย่างให้ดู ปริ้นครบ3แผ่นแล้วก็ฉีกตัดออกมานะครับ แล้วก็ เอาไปแปะกล่องพัสดุ โอเคครับ เมื่อเราปริ้นแล้วเราก็ตัดนะครับ ตามรอยปะนะครับ ก็จะ ได้3แผ่นแล้วก็มาวางเรียงกันนะครับ ที่เหลือแล้วก็คือฉีกสติกเกอร์นะครับ เอาแปะ ตามลำดับครับ แล้วก็ฉีก กระดาษนะครับสติกเกอร์นะครับ อันนี้ก็คือแปะได้เลยครับ นี่นะครับ ชิ้นหนึ่งผ่านไปแล้วก็ติดแผ่น2นะครับเขาวางให้ตรงนะครับ วางให้ตรง ครับติดแผ่นที่3ก็จะครบพอดีครับ ก็เรียบร้อยครับ ปริ้นจ่าหน้ากล่องกล่องใหญ่นะครับเจ้าเลย ครับ เรียบร้อยดีครับ